ใครไปหาชุดนั้นเวอร์ชันผู้ชายมาได้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู และไอ้กงทรงติงทั้งหลายที่มาด่าเขาว่าเขาใส่ไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวกูใส่ให้ดูว่าใส่แล้วจริงๆเป็นยังไง
แล้วก็อยากจะแก้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ท้องนะคะ
พี่ๆครับวิเลสวยไหม
ชุดล่าสุดของเราอะ
ผมก็จะถามอยู่ทำไมเขาถึงวันนี้เขาไม่มีไอเหรียญหยอดตู้ใหญ่ๆมา
เธออยากได้เหรียญใช่ไหม
ใครไปหาชุดนั้นเวอร์ชันผู้ชายมาได้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู และไอ้กงทรงติงทั้งหลายที่มาด่าเขาว่าเขาใส่ไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวกูใส่ให้ดูว่าใส่แล้วจริงๆเป็นยังไง โอเคปะ
แล้วก็อยากจะแก้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ท้องนะคะ
ยัง
ยังใช้คำว่ายังว่ะ
พี่ๆครับวิเลสวยไหม เอามาโชว์ผมไม่อะไรเลยผมเอามาโชว์
ตื่นเต้นมากทุกคน
มันต้องได้ทีบ้างเขาเอาผมไปโชว์แล้วรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็ ผิดหวังนิดหน่อย
ทำไมพี่